กินข้าวแม่ เคล็ดลับการทอดไส้กรอกอีสาน มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็คือไส้กรอกอีสานนั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือเคล็ดลับวิธีการทอดไส้กรอกอีสานนะคะ
หน้าเป็นมุมนี้ใช่ไหม
ไม่ให้แตกนะคะ
แล้วก็ อะไรนะ
เริ่มแรกค่ะ เราก็จะนำไส้กรอกนะคะ มาตัดแบ่งออกจากกันก่อนค่ะ เราก็จะใช้กรรไกรที่สะอาดนะคะ มาตัดออกแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะจิ้มรอบๆไส้กรอกเลยค่ะ
เพื่อระบายอากาศ
การที่เรานำส้อมมาจิ้มไส้กรอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่เราระบายอากาศไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะทำให้ไส้กรอกเนี่ยไม่แตกเวลาที่ทอดค่ะ เราก็จะจิ้มไส้กรอกนะคะ ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ต่อมานะคะ นำกระทะนะคะ มาตั้งไฟค่ะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เราก็จะตั้งบนไฟนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเดือดค่ะ แล้วเราก็จะคอยใช้ตะหลิวนะคะ คนให้เขาสุกทั่วกันดีค่ะ เราก็จะตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับการทอดนะคะ จนน้ำเปล่าเนี่ยเริ่มแห้งค่ะ
ให้มัน
ถ้าเราใส่น้ำเปล่าเยอะจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้แห้งช้าขึ้นค่ะ เมื่อน้ำเริ่มแห้งนะคะ ก็จะมีน้ำมันออกมาจากไส้กรอกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อมีน้ำมันออกมาจากไส้กรอกนะคะ เราก็จะทอดไส้กรอกไปเรื่อยๆค่ะ จนไส้กรอกเนี่ยสีสวยดีค่ะ สีเขาก็จะเริ่มเหลืองสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะทอดจนเขาสีเหลืองสวยดีแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ